สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถไถยักษ์แพคคู่ ร่วมด้วยช่วยกันครับ เอา New Holland 8340 แรงทะลุจอมปลวกครับ อ๋อ T7060 พี่น้อง โอ้ ยางเริ่มจะหมดดอกแล้ว แต่ก็ยังเหลืออยู่ครับนะฤดูกาลนี้น่าจะได้อยู่ ปรับพื้นที่ปลูกอ้อย เอา12/12ครับ เกียร์เดินหน้าถอยหลัง อุ้ยดินงามคักๆ ดำละพันก็จะซื้อพี่น้องนะ ยักษ์ใหญ่ครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ดูเอาพี่น้อง โอ้ถังเชื้อเพลิงพลาสติกนะเนี่ย เอา <laughs> เดี๋ยวกินไปฝั่งนี้นะครับ โอ้ ตัวจี๊ดครับตัวจี๊ด นี่แกะมาจากท่าหลวง tractor ตัวแรงครับตัวนี้ คล่องตัวดีครับ เริ่มจะหิวน้ำไหมน้องน้ำลายขมแล้วผม จบโลกนี้นี่ต้องขอตัวแล้ว โอ้ย โอ้หายใจมีควันออกอยู่ครับ6 สูบน้อง6 สูบเทอร์โบไดเรก กินยากครับกินยาก ค่อยๆค่อยๆ สมัยก่อนก็อย่างนี้นะครับโอ้แต่ถ้าได้บูลโดเซอร์มานี่สบายครับ บูลโดเซอร์นี่ดันกระจายครับนะ อึ๊บโอ้ ตู้แอร์ยังเย็นฉ่ำนะ โอ้ ต้องระมัดระวังครับมันมีตอไม้แล้วก็ รากไม้เยอะ ค่อยๆเซะน้องค่อยๆเซะ โอ้ ตอนนี้จะ4 โมงเย็นแล้ว อ๋อ เสะบนนะครับ เอ๊ะมีผึ้งหรือเปล่า ผึ้งรูน้องผึ้งรู นี่ปลวกครับปลวก เอ้ย เบาๆด้วยเอา เราต้องค่อยๆถ้าดันเต็มสูบก็จะไม่ได้ อย่างนี้ได้อยู่ อ๋อ เอ้ย อ้อยบริเวณนี้ยังสวยมากครับเพราะว่า เต็มไปด้วยปุ๋ย โอ้125เทอร์โบไปแล้ว250ตั้งลำอยู่ กดอย่างเดียวครับ โอ้สะออนแต่ดินนะ ดินปลวกปัจจุบันหายากนะครับ เนี่ยแถวศรีสะเกษเนี่ยเอาไปปลูกกระเทียมครับปลูกหอม โอ้ เจองูหรือเปล่านะ งูครับงู น่าจะเป็นงูดินอ๋อ เจอบงหลาก็ตัวไผ่ตัวมันเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โหเจองูดินอยู่ นี่ต้นสะเดาครับช่วงนี้สะเดาก็จะออกดอกแล้ว พลังนะ ได้ครับได้ ค่อยๆเซะค่อยๆเซะ ช้าๆได้พระเล่มงามไหมน้องโบราณบอกไว้ ตรงนี้โซนบุรีรัมย์ก็ทำอ้อยกันเยอะครับนะสุรินทร์ ก็จะเช่าที่นาทำอ้อย อ๋อ เสะปลวกแล้วต้องเสะปลวก เอ๊ยยังยอมปลวก ตัวเล็กๆแต่ว่าสามารถที่จะสร้างภูเขาได้นะทั้งลูกเลย ขยันมากครับ ปลวกนี่มากันเป็นกองทัพเลย เป็นร้อยร้อยล้านพันพันล้านตัวครับ นี่ครับเขาเอาดิน แบกดินมาจากใต้ดินครับนะแล้วเอามาสร้างข้างบนนี่ โอ้สุดยอดนะ ตัวเล็กนิดเดียว กินบ้านทั้งหลังนะพี่น้องปัจจุบัน บ้านตึกมันกินหมดเลย ตัวนิดเดียวครับ แต่ว่าเขี้ยวเล็บเขานี่แข็งมาก กัดไม้กระจุยกระจายครับ ดูเขาสร้าง ขุดดินขึ้นมาน้อง ยอมเลย โอ้โหหายใจนี่ควันออกเยอะเลย ต้องเปลี่ยนแหวนครับนะ เปลี่ยนแหวนตะเกียน ดูว่ากินน้ำมันเครื่องไหมพี่น้อง แต่ก็ยังไหวอยู่ อ๋อ เอามีนกเอี้ยงมาตัวหนึ่งครับ กินอะไรไม่รู้ เอารถขุดมาช่วยแล้วเนี่ย ทำยังไงครับเหลืออีกนิดนึง ค่อยๆแซะแล้วครับ 8340ครับ New Holland เจอรากแล้วนะ สุดๆไปเลยครับ เดี๋ยวผมขอตัวก่อนพี่น้องหิวน้ำมากเลย เดี๋ยวพอเก็บปลวกนี่เสร็จก็จะน่าจะพักนะครับ <laughs> อ๋อ ค่อยๆครับ ดับแล้วนะเดี๋ยวไม่เป็นไร นิ่งก่อน ติดเครื่องต่อครับ โอ้ไม่ง่ายนะปลวกนี่ ค่อนข้างจะหนาครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ